สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรีวิวหูฟังสักรุ่นหนึ่งครับ เป็นหูฟังที่โด่งดังในวงการ Sound Engineer แล้วก็คนทำเพลงมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มลามมาวงการคนตัดต่อวิดีโอบ้าง แต่ว่าวันนี้พงจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าหูฟังรุ่นนี้ดียังไงแล้วก็คุ้มค่ายังไงบ้าง คือต้องบอกเลยนะครับว่าสัมผัสแรกมี first impression ที่ดีมากๆ ครั้งแรกที่พงได้ลองฟังพงบอกกับตัวเองเลยครับว่าหูฟังคู่นี้น่าจะเป็นหูฟังที่คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับพงในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา คือมันดีมากจริงๆครับ หลายๆอย่างมันทำได้ลงตัวแล้วก็เกินคาดไปมาก เพราะว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท จริงๆด้วยราคาเนี้ยพงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอมาลองฟังเนี่ยมันโดดเด่นในเรื่องคุณภาพเสียงมากๆครับ ถ้าเอาอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับมันเป็นหูฟังที่ไม่ได้มี character โดดเด่นอะไรเลยครับ แต่ว่าด้วย basic หรือว่าพื้นฐานทุกอย่างที่มันควรจะมีในหูฟังเพื่อที่จะแสดงเสียงออกมาให้เราได้ยิน ผมว่ามันมีครบถ้วนแล้วมันก็ทำได้ดีมากครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันเหมือนกับเวลาที่เราทำอาหารครับ เรามีตัวน้ำสต๊อก หรือว่ามีตัว base ในการทำซอสที่ดี เราจะเอามาปรุงอะไรหลังจากนั้นมันก็ง่ายครับ แต่ว่าถ้าเราไปชิมเนี่ยเราจะรู้สึกครับว่ามันอาจจะไม่ได้มีรสชาติอร่อยมากๆ ทีนี้หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วเราก็จะรู้สึกได้เลยครับว่าอาหารของเรามันอร่อยมาจากข้างในจริงๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอกหรืออร่อยมาจากพวก seasoning เครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปครับ ทีนี้ด้วย character เสียงที่ผมบอกมาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเอามาฟังเพลงก็ทำได้ดีครับ เวลาที่จะเอามามอนิเตอร์เสียงสำหรับการตัดต่อก็ทำได้ ดูหนังฟังเพลงทำได้หมดครับ เพราะว่าเสียงทุกย่านสะอาดเคลียร์แล้วที่สำคัญนะครับ เวทีเสียงดีมากๆครับ เวทีเสียงกว้างพอประมาณ แล้วก็พวกรายละเอียดเสียงต่างๆ ชิ้นดนตรีหรือว่าเสียงต่างๆที่ออกมาเนี่ยไม่มีการทับซ้อนกันเลยครับ เคลียร์ทุกย่านชัดทุกความถี่ คือด้วยความถี่ที่รองรับตั้งแต่ สิบแปด เฮิร์ตซ์จนไปถึง สองหมื่นสองพัน เฮิร์ตซ์ มันก็กว้างเกินกว่าที่หูมนุษย์เราจะได้ยินอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็ยิ่งทำให้เรามั่นใจได้ครับว่าหูฟังตัวนี้มันมีศักยภาพที่ดีมากๆ เพราะว่าหูฟังปกติในราคานี้ส่วนใหญ่ก็จะรองรับความถี่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์จนไปถึงสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิร์ตซ์หรือว่าแค่ สองหมื่น เฮิร์ตซ์เท่านั้น หูฟังตัวนี้มันให้สเปคที่กว้างขึ้นครับ ก็หมายความว่าณขอบ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานด้วยความเครียดที่มากเท่าไหร่ครับ มันก็จะลดอาการเพี้ยนลดอาการบิดเบี้ยวของเสียงได้ แล้วผลก็เป็นอย่างที่พงพูดไปครับ คือเสียงมันเคลียร์มันชัดทุกย่านจริงๆ ส่วนสเปคของหูฟังตัวนี้นะครับใช้ driver ประเภท dynamic ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร ถือว่าเป็นหูฟังที่มี driver ค่อนข้างใหญ่ ความต้านทานอยู่ที่ สามสิบสอง โอห์ม แล้วก็ sensitivity หรือว่าความไวอยู่ที่ เก้าสิบแปด เดซิเบล แล้วก็ด้วยสเปคแบบนี้นะครับ ความต้านทาน สามสิบสอง โอห์ม ไม่ใช่ความต้านทานที่ขับยากอะไรครับ มือถือ แท็บเล็ต iPad Audio Interface ตัวโน้ตบุ๊กขับได้หมดเลย ส่วน sensitivity เก้าสิบแปด เดซิเบล ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นความไวที่ถือว่า ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปครับ สามารถใช้งานได้โอเคครับ เวลาที่เราเพิ่ม volume หรือว่าเพิ่ม gain ความดังที่ออกมาก็ไม่ได้กระโดดเป็นขั้นบันไดครับ สามารถขึ้นไป smooth ได้แบบช้าๆ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เวลาที่เอามามอนิเตอร์เสียงฟังงานต่างๆเนี่ย มันก็ให้ความ smooth ที่ดีครับ เราอยากจะปรับด้วยความละเอียดของเสียงอยู่ในเลเวลไหน มันก็สามารถที่จะตอบสนองหูของเราได้ ส่วนตัวสายในกล่องจะให้มายาว สาม เมตรครับ แล้วก็ให้หัวแจ็คมาแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร แต่ว่ามีอะแดปเตอร์แถมมาให้ครับ หกจุดสาม มิลลิเมตร ในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้หูฟังตัวนี้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลาย ๆ แบบ เราสามารถเอาไปใช้งานได้ยืดหยุ่น แต่ว่าตรงนี้สาย สาม เมตรสำหรับพงเองมันยาวค่อนข้างจะเกินไปครับ พงก็เลยตัดเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าพงเอาไปเข้าหัวเป็น Amphenol ครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นเมื่อกี้หัว Amphenol ตรงนี้พงเอาไปโมเองนะครับ ไม่ได้เป็นหัวที่มาในกล่อง ส่วนคุณภาพงานประกอบถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาพันต้นๆของมันถือว่าดีมากๆ วัสดุพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้เป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็ใช้เป็นหนังเทียมครับ ตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีความกระชับในการสวมใส่ จนทำให้เวลาที่ใส่นานๆก็อาจจะรู้สึกอึดอัดได้ครับ แล้วก็ตัว ear pad ear cup มันมีรูที่ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ บางคนเวลาใส่ก็จะรู้สึกว่ามันบีบหรือว่ามันกดใบหูของเรานิดนึง ซึ่งตรงนี้มันมีวิธีแก้ง่ายๆครับ พงลองเอาตัว ear pad ของ Audio Technica เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ มาใส่ก็ใส่ได้ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้ ear pad ของ Audio Technica เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ เอ็ม สี่สิบ เอ็กซ์ จะรู้ว่ามันใส่ค่อนข้างสบายครับ แล้วก็พงยืนยันว่ามันใส่สบายกว่าตัวนี้ พงก็เลยลองเอามาเปลี่ยนแล้วก็มันให้ความสบายที่ดีกว่า ear pad เดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกอึดอัดไปหรือว่าเวลาใช้งานไปแล้ว พวกฟองน้ำพวกหนังใน ear pad มันแตกตรงนี้สามารถหาอะไรมาเปลี่ยนได้ ในจุดนี้หลายๆคนก็น่าจะสบายใจได้ครับว่าหูฟังตัวนี้มี ear pad มีอะไรมาเปลี่ยนใช้งานในระยะเวลายาวๆ ยืนยาวๆ เป็นหลายๆปีได้สบายๆครับ แล้วก็ตัวก้านของหูฟังเวลาที่เราจะดึงเข้าดึงออกเพื่อปรับระดับตรงนี้ไม่ได้มีขั้นเป็นล็อกๆนะครับ แม้ว่าจะมีระดับบอกเอาไว้ แต่ว่าเวลาใช้งานก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลย ไม่ได้มีล็อกไม่ได้มีขั้นแต่อย่างใด แต่ว่าก็จะไม่ได้มีความลื่นมากครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องออกแรงในการปรับระดับสักนิดนึง แล้วก็มีเรื่องนึงที่ต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้ทำได้ดีมากๆในเรื่องการออกแบบก็คือ เวลาที่เราเปิดตัว earpad ออกมาจะเห็นว่าองศาของ driver มันบิดเข้ามาเข้ากับใบหูของเราเล็กน้อยครับ ตรงนี้เวลาใช้งานเนี่ยก็รู้ได้ทันทีครับว่าหูฟังตัวนี้จะให้คุณภาพเสียงที่ดีเหมาะสมกับการเป็นหูฟังมอนิเตอร์ ส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆครับต้องบอกว่าคนที่ใส่แว่นแบบพงหูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้กดทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บตัวขาแว่นมันบีบเราเข้ามา แล้วก็การใช้งานอย่างที่พงบอกไปครับ มันใช้งานได้แทบจะทุกอย่างเลยครับ เอามาดูหนังเล่นเกมฟังเพลงตัดต่อวิดีโอ หรือว่าเอามาทำเพลงก็ทำได้ แล้วคนที่ต้องการเอาไปเล่นเกม ไม่ได้อยากที่จะเสียงบประมาณซื้ออุปกรณ์ gaming แพงๆ หรือบางคนอาจจะต้องการหูฟังมาทำงานในระยะเริ่มต้น หรือไม่สามารถที่จะไปลองหูฟังมอนิเตอร์ราคาสูงๆได้ แล้วก็บางทีอาจจะยังไม่อยากจ่ายเงินมากๆในหูฟังรุ่นแพงๆครับ ผมคิดว่าหูฟังตัวนี้เป็นอะไรที่ safe safe ครับ คือมันให้คุณภาพดีเกินราคาของมันแน่นอน แล้วก็ด้วยราคาแค่ หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ บาท มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่เจ็บตัวแล้วก็สบายใจที่จะซื้อ คือใช้เป็นหูฟังหลักก็ได้ ใช้เป็นหูฟังสำรองก็ดีครับ หรือถ้าเกิดว่าใครฟัง audiophile จะเอาหูฟังตัวนี้มาไว้ฟังเล่นๆ หรือเอามาใช้แก้ขัด หรือเวลาที่ออกไปข้างนอกแล้ว ไม่ได้อยากจะให้หูฟังราคาแพงของเรา มันเลอะเทอะหรือมันมีโอกาสที่จะพังหรือสูญหาย ผมว่าหูฟังตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทดแทนการใช้งานได้ในหลาย ๆ รูปแบบเลย ถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าหูฟัง Franken mhp 02 คู่นี้ในราคาประหยัดประหยัดแบบนี้ น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับคนที่ต้องการใช้หูฟังหลาย ๆ คนครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครสนใจหูฟังรุ่นนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อน ๆ ได้ดูกันบ้างนะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ